อ่าตามสัญญานะครับก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ก็ตามที่พูดไว้นะครับว่าจะมีคลิป ด้านข้างคนขับนะครับ ไม่ SANY SY หนึ่งสามห้า ซี นะครับ แหมลมเป็นใจด้วยนะครับ โอ้ ร้อนมากนะครับ พาท่านผู้ชมมาฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มนะครับ เครื่อง อีซูซุ ปั๊ม เค เจ็ด วี นะครับ ยังไม่มีอาการรั่วซึมเลยนะครับ เสียงปั๊มไหม ฟืบฟับฟืบฟับนะครับ ก็พยายามจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันหลายๆมุมนะครับ โอ้ เจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับเจ้า SANY SY หนึ่งสามห้า ซี ของทีมงานชอวัชรินทร์นะครับ ยังปกติดีทุกอย่างนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มั่นใจนะครับว่านะฮะ ซานี่นั้นนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ค่ายน้องใหม่นะครับโอ้ <laughs> ว่าแต่ย่างแล้วตับไตใส่พุ่ง <laughs> ก็ถือได้ว่าสอบผ่านนะครับสำหรับซานี่นะ สอบผ่านนะครับ ผมว่าผ่านมาได้เจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ นับตักดูนะครับสองตักนะครับอ้าว เกือบลืมนับตักนะครับ ดูซิว่า เจ้าซานี่นี่จะตักใส่ ฮิโนเมกาซีรีส์ห้าร้อยนี่ทั้งหมดกี่ตักนะครับ ตักที่สามนะครับ บุ้งกีทรงสวยมากนะครับ ตักที่สี่นะครับ ตักที่ห้านะครับ โอ้ ตักที่หกนะครับ หกตักแล้วนะครับ น่าจะประมาณเก้าตักนะครับ ดูนะครับมันจะเก้าไหมนะครับ ตักที่เจ็ดแล้วนะครับ ตักที่แปดแล้วนะครับ โอ้ แปดตักเก้าตักนะครับไม่ธรรมดานะครับ ตักที่เก้านะครับปาทูเอ้าเก้าตักอีหลี <laughs> แน่ สายกินฝุ่นใส่กันละมัน คุณ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับทนได้นะครับ ไม่มีอาการร้องของปั๊มเลยนะครับสู้ตลอดนะครับ เค เจ็ด วี นะครับ จะบอกให้นะครับว่าตอนนี้ร้อนตูดมากนะครับ <laughs> โอ้ ดีหน่อยนะครับที่ลม ไปฝั่งนู้นนะครับถ้ามาฝั่งนี้เนี่ยโดนเต็มๆเลยนะครับคงจะอยู่ได้ไม่นานนะครับสำหรับ <laughs> การถ่ายคลิปข้างคนขับนะครับอ่า โชคดีไปนะครับ ก็ผมมองเห็นรถไถนู่นอยู่ไกลๆนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอยู่นะครับ เข้าท่าเลย เดี๋ยวดูเจ้า SANY SY หนึ่งสามห้า C ของทีมงานช.วัชรินทร์เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปขอเขาถ่ายรถไถนะครับ แหม เห็นรถไม่ได้นะครับสำหรับวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับก็อยากจะถ่ายไปฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ กำลังนะครับ ตัดสินใจนะครับหรือว่าเลือกดู พวก รถไถรถแมคโครอยู่นะครับ ว่ารุ่นไหนนะครับใช้งานเป็นยังไงนะครับ การ พี เอ็ม เป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แข็งนะครับดูนะครับมันเป็นก้อนเลยนะครับ เป็นก้อนโคโลเคเลเลยนะครับดินนี่แข็งมากนะครับ แล้วเวลารถไถไถนี่ไถยากนะครับ เอาเต็มรถเสียออมก็พอนะครับ ร้อนมากครับ ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะครับ ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ การที่จะถ่ายมุมด้านข้างคนขับนะครับก็ น่าจะถ่ายช่วงประมาณเช้าๆดีที่สุดนะครับเพราะว่ารถยังไม่ร้อนแล้วก็อากาศก็ยังไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นนะครับรถทำงานมาทั้งวันนะครับแล้วก็ตากแดดทั้งวันนะค่อนข้างจะร้อนนะครับ นี่นะ รถเสียออมเนี่ยกระบะ ค่อนข้างจะสูงกว่า ของคนอื่นนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับสลักบุ้งกีนะครับยังแน่น ทุกจุดนะครับ นี่ SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ รถเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงแล้วนะครับ โอ้ ห่อนดากนะครับ <laughs> คนดีหรือผีบ้าเขาจะเขาจะว่านะครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ทนไหวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวไปถ่ายรถไถให้ชมนะครับรุ่นไหนกันเนาะน่าถ้าเป็นหกหกสอง จะยืนถ่ายให้ได้ได้หลายคลิปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปกับเจ้า SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับของทีมงานช.วัชรินทร์นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีนะครับ